เอาสวัสดีค่ะหนูไปเจอมาแล้วหนูก็เลยจะรีบมาเล่าเลยนะคะเดี๋ยวพี่ๆเขาจะด่าหนูนะหนูเริ่มเลยนะหนูชอบผู้ชายคนนึงนะคะแกเป็นแบบเป็นเพื่อนของพี่ชายหนูนะแกเป็นเพื่อนของพี่ชายหนูแล้วแกก็หนูก็ชอบแกนะและแกก็เป็นผู้ชายที่เล่นหูเล่นตานะหนูบอกเลยเขาเป็นคนที่อ่อยระดับหนึ่งแล้วหนูก็ติดมากผู้ชายที่ขี้อ่อยระดับหนึ่ง อ่ะเริ่ม แล้วหนูก็เลยแบบทักไปจีบแกนะคะอันเนี้ยอุ้ยหนูเล่าอย่างเงี้ยพ่อแม่หนูรู้หมดเลยนะพี่ชายเลยหนูรู้หมดเลยนะโอ้ยแย่มากพ่อแม่หนูต้องรู้แน่ๆเลยแต่หนูจะเล่าไม่เป็นไรเห็นก็ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรนะจ๊ะ เราเลยทักไปจีบเขาแล้วเหมือนแล้วก็คุยกันได้ดีๆนะคะเราคุยกันเหมือนเราชอบกันนั่นแหละเขาก็คุยกับเราเหมือนเราชอบเขาและหนูก็งอนเขาบ่อยมากนะแบบว่าหนูไปชอบเขาทักไปจีบเขาแต่เหมือนแบบตัวเองเยอะเยอะกับเขาด้วยนะ ก็คุยกันเหมือนก็ชอบกันนั่นแหละแต่มีวันหนึ่งนะคะอยู่ดีๆมันแค่ข้ามวันอ่ะทุกคนหนูคุยกันประมาณเกือบจะเดือนหนึ่งนะแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ไม่ได้มีเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาไม่อยากคุยกับเราตั้งแต่แรกๆนะคะเขาอยากคุยกับเรามาตลอดแต่ว่ามีวันหนึ่งอยู่ดีๆเขาก็ไม่อยากคุยกับเราตอบแชทเราช้าข้ามวันอะไรอย่างเงี้ย ไม่แบบไม่ตอบเราเลยด้วยซ้ำแล้วก็รู้สึกแปลกๆผู้หญิงทุกคนรู้ว่ามันแปลกๆยังไงหนูก็เลยทักเขาแบบไปถามเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรประมาณเนี้ยเนาะ พอเราก็เลยแบบเริ่มคุยกับเขาพยายามว่าอุ้ยเป็นเพราะเราแบบงี่เง่าหรือเปล่าเขาเลยไม่อยากคุยกับเราใดๆแต่เราก็พยายามปรับตัวนะคะเราคิดว่าสิ่งที่เราทำแบบมันงี่เง่าแหละชอบไปงอนไปอย่างเงี้ยตอนเขาโทรมานะวันไหนที่ไม่อยากคุยก็บอกว่าวันนี้ไม่อยากคุย สวยๆวันนี้หนูวันนี้ไม่อยากคุยอะค่ะโทรมาทำไมไม่อยากรับสายไม่อยากคุย สวยมากมั้ง เขาก็แบบเอ้า ปกติเขาจะบอกว่าเขาก็จะโทรมาหาเราตลอดถึงแม้เราไม่อยากคุยก็จะแบบโทรมาง้อแต่ว่าครั้งนั้นไม่ง้อฉันฉันก็งงเหมือนกันว่าทำไมไม่ง้อมันก็เริ่มแปลกๆแล้ว ไอเรานะก็ไปสืบเลย พอดีนะคะหนูอ่ะพี่ชายหนูอ่ะแกแบบเล่นโทรศัพท์เนาะหนูก็มีพวกรหัสเฟซอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เข้าไปดูได้หนูเห็นเพื่อนนางพูดว่าอะไรวะเอ้ยคนนี้หน้าเหมือนคนที่แบบมึงชอบเลยเนาะหนูก็เฮ้ยใครวะ นางก็พิมพ์ชื่อเฟซกันว่าเหมือนคนนั้นคนนี้หนูก็เลยรู้ว่าอ๋อ คนนี้นี่เองหนูก็เลยไปส่องดูไปหาดู ใน IG นางก็ฟอลกันเนาะใน Facebook นางเพื่อนกัน หนูไปดูนะนางกดหัวใจให้กันทุกอันเลยอะฉันคุยกันเป็นเดือนแล้วอะ แล้วนางแต่นางไม่กดหัวใจให้นางกดหัวใจให้กันทุกเดือนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย และนางก็เหมือนจะไปเม้นกันหนูเห็นเนาะหนูทนไม่ได้หนูเลยแบบทักไปถามเขาว่า ชอบเขาขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาก็บอกหนูว่าไงรู้ไหม ใช่นางบอกว่าใช่ชอบมากหนูก็ ฉันนกอะตอนนั้นรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนที่แบบนกมากๆแต่ว่ายังไงเราก็รู้สึกเสียใจนะตอนนั้น เพราะว่ายังไงอะคุยกันมาตั้งนานอะแล้วไปบอกแล้วบอกว่าชอบคนอื่นและเพื่อนหนูก็แบบพอดีหนูเพื่อนหนูก็เป็นเพื่อนกับคนที่เขาชอบนะอันนี้หนูไม่ได้อะไรกับเพื่อนอะไรกับคนที่เขาชอบนะคะ แล้วทีเนี้ยหนูก็รู้จักกันและนางและเหมือนว่านางไปคุยกันเนาะและเพื่อนเขาก็มาเล่าให้หนูฟัง ว่า คนเนี้ยที่คนที่หนูชอบอะชอบเพื่อนของเขาออกมาตั้งนานแล้ว ชอบมาตั้งแต่แบบตอนที่แบบผู้หญิงคนนั้นเขามีแฟนนะคะเขาก็เคยทักไปคุยกันแต่ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ดีนะเขาไม่นอกใจแฟนมาคุยแต่ว่าเผอิญช่วงที่หนูคุยกับผู้ชายคนนั้นอะผู้หญิงคนนั้นเขาก็แบบเลิกกับแฟนพอดีเลย แล้วคนนี้ก็เลยผู้ชายคนนี้ก็เลยทักไปคุยกับเขา แล้วเขาก็เลยแบบลองเปิดใจคุยกันดูสุดท้ายก็คือเขาชอบกันแล้วชื่อผู้ชายชอบอยู่แล้วชอบผู้หญิงคนนั้นมากๆอยู่แล้วอะผู้หญิงคนนั้นโสดแล้วก็มาคุยกับเขาพอดีเขาเข้ากันได้เขาก็เลยชอบกัน แล้วเขาก็เลยไม่สนใจคนที่นกอย่างฉัน เขาก็ไม่สนใจคนที่นกอย่างฉันเลยและมีหนำซ้ำเขาใช้เพลงที่เราเคยส่งจีบผู้ชายคนนั้นอะหนูเคยส่งเพลงจีบผู้ชายคนนั้นและผู้ชายคนนั้นเอาเพลงที่หนูใช้อ่ะไปจีบผู้หญิงคนนั้นต่อเลิศปะล่ะนกปะล่ะแซ่บปะล่ะ หนูก็รู้สึกแบบตอนนั้นหนูก็รู้สึกปลงมากเลยนะพอรู้แล้วว่าที่เขาเหมือนว่ามันไม่มีเรื่องอะไรคาใจแล้วไงที่เขาไม่ชอบเราเพราะว่าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เพราะว่าเขาแบบเพราะว่าเรางี่เง่าแล้วเขาเบื่อเราอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะหนูก็เลย ไปเลยปล่อยเขาไปเลยนะคะปล่อยเขามีอนาคตที่ดี <laughs> และหนูก็นกมาจนถึงทุกวันนี้นะคะอ่ะนี่แหละเรียกที่แบบหนูนกพญานกเลยด้วยซ้ำนะ ด้วยความที่แบบเขาก็สวยกว่าหนูด้วยนะเขาสวยมากเลย หนูก็เลยแบบไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าเขาสวยค่ะ โอเคเรื่องมันก็จบแค่นี้แหละอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะนี่หนูว่าพลีชีพมากเลยนะเพราะว่า หนูเก็บเรื่องนี้มานานมากหนูจะไม่เล่าให้ใครฟังแต่หนูแบบขอเล่าแบบประสบการณ์ขำๆแล้วกันเนาะไม่ต้องคิดอะไรมากข่าวนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ